อ้าวกินเลยเหรอลูก โอเคเดี๋ยวไปนั่งกินข้างหน้าบ้านดีกว่าเดี๋ยวมันหกย้อยในบ้านนะเดี๋ยวเหนียวเหนียวอ่ะไปหาที่นั่ง
โอเค มันเหมือนจะเล่เลย
เหมือนเจลลี่อ่ะไปเหมือนเยลลี่เอาไปหาที่นั่งกิน อะไรคะลูก
ไปดูด้วยจะไปดูก่อนมาดูก่อน
ไอ้ดูทำไม
มาก่อน
นี่แมวก็อยู่นี่แมวไม่ได้ไปอยู่ที่ตู้ไอติมที
ไม่มาก่อนมาก่อน
ไม่ต้องเลยค่ะไปทำอะไรคะ
มา ก่อนมาก่อนตามมา
มีแผนอะไรอีกฮะ อะไรคะลูก
มาแล้ว นี่ ดูสิมีไอติมใหม่มา กลิ่นพีช
น้อย
และกลิ่นลิ้นจี่
ไม่เขาแค่ติดสติกเกอร์เฉยๆก็ยัง
แต่หนูว่าไม่ใช่นะดูสิข้างล่างมันมี
ไหนคืออันไหนคะเนี่ย
นี่ ใช่
เฮ้ยจริงด้วยติดใหม่มาแล้ว
ของใหม่ตั้งลาง
ไปไม่ได้ไม่สบายอยู่ค่ะ
ไม่กินได้
โอ้วันนี้ไอติมเยอะเลยไอติมเขามาส่ง
ใช่ไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะตัวนี้ก็เยอะเหมือนกัน
โอ้ ไอติมเยอะเลยช่วงนี้หน้าร้อนโอ้ มีไอติมน่ากินทั้งนั้นเลยโอ้
ใช่
อันนี้ก็ไอติมเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็น่ากินอันนู้นก็น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะลูกค่ะแต่ว่าเราไม่ต้องกินก็ได้นะลูก เราแค่ดูเฉยๆก็พอละ อะไรลูก
ออกมาแล้ว
โอเคอ่ะไปนั่งกินดีๆนะอ่ะไปนั่งกินข้างหน้า
นี่ แม่เดินตาม
อ่ะกินหน้าบ้านแต่เดี๋ยวหก อ้าวกินเลยเหรอลูก โอเคเดี๋ยวไปนั่งกินข้างหน้าบ้านดีกว่าเดี๋ยวมันหกย้อยในบ้านนะเดี๋ยวเหนียวเหนียวอ่ะไปหาที่นั่ง
โอเค มันเหมือนจะเล่เลย
เหมือนเจลลี่อ่ะไปเหมือนเยลลี่เอาไปหาที่นั่งกินไป โอ้มีที่นั่งให้นั่งเต็มไปหมดเลย
นั่งตรงไหน
อ่ะโอเคนั่งที่สว่างตรงนี้แหละโอเค
ตรงนี้เหรอ
นั่นแหละ เห็นข้างในยังชั้นในเป็นไง
เห็นว่าข้างในนิดนึง
โอ้ เริ่มจะมีเจลลี่แล้วใช่ไหม โอ้น่ากินมากนะมันมีหลายชั้นนะข้างนอกมันแบบดึงๆไหม
ใช่
มันแบบเป็นเยลลี่เลยใช่ไหมข้างนอกมันนั้น
ให้มันข้างนอกมันเหมือนออคโตพุสข้างนอกอ่ะ
อ๋อเหมือนออคโตพุสเนาะมันเหมือนเป็นเจลลี่ใช่ไหม อ๋อ อ๋อมันเหมือนอ๋อมันเป็นเยลลี่เคลือบอยู่นะ
ข้างใน
อุ้ยข้างในเป็นสีขาวชมพูอ่อนๆ
มันชมพูขาวๆเหนียวหนึบหนับหน่อย
แต่ดูซิว่ามันมีไอ้เม็ดสี่เหลี่ยมไหมไม่รู้นะ เออยังกัดไม่ถึงข้างใน
อันนี้แข็งมากอันข้างใน
อุ้ยอุ้ยระวังไว้ลูก ข้างในมันแข็งเนาะ
แข็งมากข้างใน
เออ ระวังฟันหักนะคะ
ข้างในทำมาเหมือนแบบหุ้มมาหลายชั้นอะ
ใช่
อร่อยนะข้างใน
ในอร่อยใช่ไหม อืม ข้างในกรุบกรุบไม่มีอะไรกรุบกรุบเลยไหม
ดังสิ
ยังไม่ถึงใช่ไหม
แล้วกัดแล้ว
อ๋อเออยังไม่ถึงไงที่แบบว่าเป็นเหมือนในรูปมันจะมีอะไรเม็ดสี่เหลี่ยม มาแล้วเหรอ
มาแล้วอันนึงสีชมพูชมพูเล็ก
โอ้ ยนั่นไงมันเริ่มโผล่แล้ว เริ่มโผล่แล้วโอเคไหนลองกัดดูสิ มันจะหลุดออกมาเลยไหมไม่รู้นะ
ๆไม่รู้เหมือนกัน
มันจะมีเม็ดสีชมพูเป็นอะไรอยู่ข้างในด้วยนะ โอ้น่ากิน โอ้ ไม่รู้มันจะแข็งไหมไม่รู้เนาะเม็ดข้างในมัน
ไม่แข็งเท่าไหร่หนึบๆ
นิ่มๆเหรอ อ๋อ เปรี้ยวไหมข้างใน
ใช้ได้
ไอ้ได้เปรี้ยวๆเออ
ข้างในมันจะเหมือนไอติมแบบคล้ายๆไอติม ที่แบบ นิ่มๆ
นิ่มๆเหรอข้างใน ข้างในมันขาวๆนั่นใช่ไหม
ที่มันเป็นเจลเล่
อ๋อ ข้างใน
เฮ้ยย้อยแล้ว
โอ้รีบกินเริ่มละลายแล้ว
นี่มันอยู่ตรงเนี้ยแต่ถ้าเรากัดแล้วมันจะไปเลย
ละลายเร็วมาก เออใช่มันไปเลยมันเป็นเม็ดเล็กๆใช่ไหม
ใช่
แข็งไหมเม็ดเล็กๆของมัน
ไม่แข็ง
ไม่แข็ง เออ
มันคล้ายๆฟรุตตี้เม็ดๆอะ
คล้ายๆเม็ดฟรุตตี้มันเป็นเย็นๆด้วยเหรอเป็นน้ำแข็งด้วยเหรอ
มันเย็นๆแต่ว่าไม่ได้เย็นขนาดนั้น
อืม โอ้
อร่อย
ข้างในมันจะละลายเร็วหน่อยเนาะ ข้างในสีขาวมันไอติมนั้นสีขาวมันจะละลายเร็ว
ใช่
ข้างล่างมันไม่หุ้มด้วยนะจริงมันน่าจะหุ้มข้างล่างด้วย
ลาย
ข้างล่างมันละลายหมดแล้ว
แต่เปรี้ยวนะข้างหน้า
ข้างล่างเปรี้ยว กินทันไหมเนี่ยตั้งเยอะ ให้พี่มีกับเจเจช่วยกินไป กินไม่ทันละลายหมดแล้ว เออ แล้วน้องไม่สบายอยู่นี่นากินไอติม
นิดเดียว
ใช่ เออ มีหลายเม็ดไหมหรือว่ามีกี่เม็ดโอ
มีหลายเม็ด้เลย
มีตั้งหลายเม็ดอยู่นะเอ๊ะซ่อนอยู่ข้างในใช่ไหม
กัดต่อก็ไม่ได้ต่อ
อืมก็คือเป็นเม็ดทั้งนั้นเลยใช่ไหมข้างใน
ใช่ yummy
เม็ดมันอยู่ในไอติมเนาะ
ใช่เยอะมาก
เออ ใส่มาแบบแล้วข้างในมันเป็นรสชาติอะไรไอเม็ดมันนั้น
อ่าน
เปรี้ยว
เม็ดมันเปรี้ยวๆ
ๆหรือว่ามันเป็นรสของอะไรก็ไม่รู้เนาะ
อ๋อถ้ากินคู่กับไอติมสีขาวมันจะเปรี้ยวแต่ถ้า ของมันคนเดียวจะหวานๆเพราะมันเหมือนมันเปรี้ยวๆ
อ๋อ อืม
อร่อยมาก
อร่อยมากนะสินค้ามาใหม่เนาะ เออ ก็สวยดีนะ เป็นสีแดงสดเลยนะ
ใช่มันแดงไป
ใช่แดงแป๊ดเลยมอง
เม็ดมันเยอะนะ
เม็ดข้างในมันเยอะใช่ไหมเออมันให้เรามาแบบ
หนูเห็นข้างใต้ด้วย
โอ้ข้างใต้ก็เริ่มโผล่แล้วเอารีบกินก่อนละลายแล้วข้างใต้ละลายเร็ว เลอะมือหมดเลย อืม ข้างใต้มันน่าจะเคลือบสีแดงๆมาจะได้ไม่หกย้อย
แต่ว่าไม่ทันแล้ว
ไม่ทันกินไม่ทันแบบนี้ ข้างใต้มันละลายซะก่อน อืม โอ้ แล้วเจ๊เห็นเจ๊ต้องอยากกินด้วยแน่เลย
อร่อยมาก
ให้พี่มีชิมดูสิเผื่อพี่มีจะชอบไหม
ให้มันมือขึ้นไปดีกว่า
อ่ะชิมดูสิเป็นยังไงแม่มัน
ไหม
อ่ะระวังด้วยนะหกเลอะเทอะหมดแล้ว อ่ะนั่งกินเลยลูก
ได้ถั่วมาด้วย
อ่ะ นั่งกินดีๆโอ้กินถั่วด้วยเหรอ กินไม่ทันแล้วกินไอติมก่อน ใกล้ได้เวลาคาเฟ่แมวอีกแล้วนะ
ใช่
มีแมวมาแล้วพี่เบิ้มมานอนรอแล้ว
เพิ่มนอนเสียเลย แต่ว่ามันยังไม่มา
ยังไม่มีตัวไหนมาเลยมีแต่พี่เบิ้มมาก่อนเพื่อน
นี่เป็นตัวตรงที่ของดังที่ไม่ใช่พี่ตัวอ้วนๆนะ ที่เป็น
ใช่
ไม่อะไรนะ
เพราะว่าแดดยังร้อนอยู่หน่อยๆ น้องแมวก็ยังนอนไม่ตื่น
แต่ว่าเบิ้มมาแล้ว
เบิ้มมาแล้วเบิ้มมาแต่เช้ามานอนอยู่ตรงนี้ โอเค อันนี้ให้กี่คะแนนให้กี่คะแนนถ้าว่าเต็ม10เนี่ยให้กี่คะแนน
ให้ 1,109,099,000,000 80,000
โอ แสดงว่าอร่อยมาก
ล้าน infinity
infinity เลยใช่ไหม
ใช่
กี่บาทก็ไม่รู้เนาะ
15
โอ้15 บาทไม่แพงเท่าไหร่ดีเนาะ มีแบบมีไส้มีอะไรด้วยนะ
คุ้มมาก
คุ้มมากเลยนะ เออ เป็นสินค้ามาใหม่เนาะ อืม
เจลลี่เด้งถึงมาก
อุ้ยระวังจะร่วงหมดนะถ้ามันขาดแล้วมันหลุดออกมาเลยนะ
มันจะร่วงแล้ว
ใช่ อืม
ขาดแล้ว
เออคว่ำมันลงลูก คว่ำมันด้านนู้น คว่ำอย่าง
เริ่มไปแล้ว
หันด้านข้างมันเลย ระวังนะมันจะลื่นหลุดเออรีบกินเลย เออระวังด้วยเดี๋ยวต้องไปล้างมือด้วยนะเลอะเทอะหมดแล้ว
อันนี้เป็นสีชมพู
เออใช่เป็นสีชมพูแล้วระวังด้วย อ่ะกินให้ดีนะ อืม
อร่อย
อร่อยโอเคกินเสร็จแล้วล้างมือนะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวไปล้างมือแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูน้องแมวใกล้ได้เวลาคาเฟ่แมวอีกแล้ว
เฮ้
โอเคค่ะ อร่อยมากอืม